สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมากินข้าว แต่เป็นมื้อเย็นไม่ใช่มื้อเที่ยงนะคะ และวันนี้เราก็มาร้านเดิมชื่อร้านว่าฟินฟินนะคะทุกคนซึ่งเป็นเมนูที่แบบ ง่ายๆนะคะ ตามสไตล์ของเราเลยนะคะ จริงๆร้านนี้จะเป็นพวกอาหารทะเลนะคะ ราคาไม่แรงถ้าใครที่ดู อี พี อื่นๆนะคะ หรือคลิปอื่นๆ แต่วันนี้เราจะมากินแบบเบาๆกันก็คือผัดกะหล่ำน้ำปลาส้มตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็ ผัดหมึกน้ำดำ แล้วก็มีแกง ป่า ปลาอินทรีนะคะ แน่นอนว่ามันแซ่บแน่ๆนะคะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปกินด้วยกันนะคะ และตอนนี้อาหารก็มาแล้ว พร้อมทุกอย่างแล้ว คือเราวาร์ปเลย เราไม่ให้ทุกคนรอนานนะคะ เราก็เอาเมนูมาให้ทุกคน ได้ทานกันเลย ตอนนี้กลืนน้ำลายแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน คือส้มตำนี่คือถูกต้องนะคะ จานนี้ราคาแค่หกสิบบาทนะคะทุกคน นี่เป็นไง นี่ โอ้ยปูเนื้อปูแบบ ปูม้าใสๆสดๆเลยนะคะ หวานเจี๊ยบนะทุกคน นี่ คือสีปลาร้าคือถูกต้องและใช่นะคะ รสชาติกลางๆนะคะทุกคน ไม่เผ็ด เราสั่งเผ็ดกลาง อืม ก็เลยไม่ซีดซาดแม้สีมันจะซีดซาดก็ตามนะคะทุกคน ต่อมาเป็นกะหล่ำผัดน้ำปลา ซึ่งมาทีไรก็สั่งนะคะ ราคาก็ไม่แรงเหมือนกัน ไม่ถึงร้อย เออหกสิบเหมือนกันนะคะทุกคน ตามมาทานกันได้ มื้ออาหารวันนี้ก็กินกันเบาๆตอนเย็น เพราะกินเยอะไม่ได้ เดี๋ยวกรดไหลย้อนนะคะทุกคน หมึกน้ำดำมาแล้ว นี่แกงป่าปลาอินทรีตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะกิน ปลาเห็ดโคนหรือเปล่า แต่กินบ่อยละ ปลาอินทรีเนื้อแน่นๆ ชิ้นโตๆนะคะร้านนี้ นี่เดี๋ยว ตักให้ดูนะ นี่โซยเข้าไปโซะโซะโซะเข้าไปนะคะทุกคน มียอด มะพร้าวอ่อนด้วย แล้วก็มะเขือ สูตรแกงป่าของแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ นี่จะให้ดูเนื้อปลาอินทรี ชิ้นแบบหนาๆขาวๆอวบๆอย่างนี้เลย หวานเจี๊ยบนะคะทุกคน นี่เป็นไง เผ็ดร้อนถึงใจ ตอนแรกเห็นน้ำใสๆก็นึกว่าไม่จัดจ้าน พอกินเท่านั้นอ่ะ หืม ขึ้นเลยนะคะทุกคน ใครที่กำลัง หาร้านอาหาร ราคาย่อมเยาเป็นมิตร และรสชาติดีอร่อยด้วยนะคะ ก็มาที่ร้านนี้เลยนะคะ ร้านฟินฟินตรงแยกพลับพลานะคะ ทุกคนชลบุรี มีของดีและอร่อย และหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ยังไงก็ฝากช่องหนุงหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย